ไซส์นี้นะคะไซส์ใหญ่ยักษ์เลยนะคะไซส์ใหญ่ซึ่งต้นใหญ่มากนะคะแล้วก็มีการดูแลมาเป็นอย่างดีไซส์นี้ราคา 4,500 บาท สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่สวนพี่กิตินะคะ อันนี้คือ ความสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์เหมาะสมแล้วเนี่ย พอได้สมควรแก่เวลา1ปี1ปีนิดๆนะคะรากเต็มเปี้ยเลย นะคะอนุบาลถามบางคนถามว่าอนุบาลไว้6 เดือนได้ไหมได้นะคะ ขอให้มี ใบแท้ออกนะคะ คือใบขนนกเนี่ยออกก็ถือว่าได้ แต่ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ต้นพันธุ์อายุขนาดเท่าไหร่นะคะ ความสำคัญอยู่ที่หลุมนะคะ การเตรียมหลุมจะต้องได้1 ปีนะคะ ถ้าเตรียมแบบเต็มรูปแบบ แต่ถ้าจะเอาแบบลัดขั้นตอนก็ต้องใช้ปุ๋ยชีวภาพเข้าช่วยนะคะ ก็จะใช้อยู่ประมาณ100 ถึง 120 กิโลต่อต้นนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องกินเยอะนะคะ ใช้ปุ๋ยเยอะ แล้วนี่คือมอง ถ้ากล้องซูมเนี่ยจะเห็นไหมคะว่า ไม่มีดินแล้วนะคะ ที่เห็นได้เห็นไหมคะว่า ของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะของที่อื่นเนี่ยคุณจะครบปีหรือครบ2 ปี คุณก็จะต้องเห็นดินนะคะเพราะดินมันจะไม่ย่อยสลายมันจะไม่หายไปไหนนะคะ เพราะว่าพืชเนี่ยจะเอาแต่สารอาหารที่มีอยู่ในดินเอาไปใช้ นะคะ ก็จะเหลือดินให้เราเห็น แต่ของเรานะคะ คุณจะไม่เห็นดินเหลืออยู่เลยที่เห็นนี่ก็คือปุ๋ยที่เราเติมเข้าไป คุณจะเห็นแต่รากนะคะ แล้วก็ที่ดำๆนี่คือปุ๋ย ที่เราจะต้องเติมให้เขาตลอดเวลานะคะเพราะนั้นในนี้คือรากทั้งหมดรากแก้วเส้นใหญ่ๆนี่จะลงไปดิ่งไปหาน้ำให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อความแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็รากฝอยก็จะวิ่งหาอาหารไปพร้อม ๆ กันนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราลงปุ๊บเนี่ย ประมาณ2 อาทิตย์รากที่อยู่ขดอยู่ข้างล่างนี่จะยืดไอ้ที่ขดๆอยู่เนี่ยพอเขาได้สัมผัสความชุ่มชื้น แล้วเขาจะเดินต่อไปเนี่ยเขาจะไหลลงทันที ทีนี้เราก็มาดูการปลูก ใส่ลงไปเลยนะ เสร็จแล้วดินลงไป เห็นไหมที่พี่บอกว่าอย่าเพิ่งตบ เอาแค่ชนรากนะเดี๋ยว เนี่ยเอาแค่ชนรากนะ เห็นไหมคะ เอาแค่ชนรากแค่นี้นะไม่ถมโคนนะเพราะบางคนปลูกจะถมอยู่นี่เลยอันนี้จะไม่นะคะจะถมแค่นี้นะคะ จะถมแค่นี้นะแค่ชนโคนนะห้ามอย่างนี้นะ ไม่ได้นะคะ เอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้เพราะมันจะไม่โตเลยมันจะขยายออกข้างไม่ได้ มันจะต้องแทงรากใหม่แล้วมันก็จะขยาย อาจจะช่วยพยุงมันด้วยการอัดดินเข้าไปตรงคอมันเนี่ยแน่นๆนิดนึง นะตบแถวนี้ให้แน่นนิดนึง จะไม่ปลูกให้เสมอดินจะไม่ปลูกให้เสมอดินจะไม่ปลูกให้พอดีกับดินนะ เพราะว่าถ้ามันปลูกให้เสมอดินปุ๊บเวลาดินมันยุบตัวอันนี้คงไม่ยุบแล้วล่ะเพราะว่ามันแน่นแล้ว ปัญหาของมันก็คือ ถ้าน้ำมาหรือสูงกว่าบริเวณที่เรา กำหนดนะคะมันก็ยังเหลือตรงนี้ไว้เป็นนิดหน่อยแล้วพอต้นสูงขึ้นนะคะก็จะพอดีเอง ร่องน้ำที่เราจะเหลือเวลาเราใส่น้ำถ้าเวลาใส่น้ำน้ำจะอยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยน้ำจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าปากหลุม1 เมตรใช่ไหมคะเพราะนั้นน้ำที่ลงก็ต้องลงหลุมพอดี ไม่เอาไปใส่ที่ต้น นะคะไม่เอาไปใส่ที่ต้น จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ลมแรงนะคะหาหลัก2 ด้านหรือ4 ด้านก็ได้นะคะยึดต้นไม่ให้เอียงไม่ให้ล้มนะคะตีเป็นข้อก็ได้นะคะ ถ้า แทงยอดใหม่นะคะแล้วเห็นตัวเนี้ยขึ้นมาเยอะๆนะคะยิ้มได้เลยสมบูรณ์แข็งแรงแต่ถ้ามันแทงยอดใหม่แล้วไม่มีไอ้นี่เลย ให้พึงระวังว่ามันไม่สบายแล้ว แล้วใบมันจะไม่ยาวด้วยใบมันจะสั้นๆนั่นคืออาจจะเป็นโรครากเน่า แต่ถ้าถึงกับเป็นโรคโคนเน่าโรคโคนเน่าเนี่ยมันจะไม่เป็นตอนอายุเท่านี้ มันจะแฝงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนต้นโตใหญ่ ประมาณปีกว่าๆแล้วมันก็เน่า ถอดยอดเลย แต่ถ้าโรครากเน่าพวกนี้ใบจะสั้นหดหงิกงอ นะคะให้ดูลักษณะของโรคเขียวขึ้นมา
ถ้ายอดใหม่ขึ้นมาไม่มีเขาเรียกอะไร
ไม่มีพวกนี้ไม่มีความมันไม่สมบูรณ์ใช่ค่ะ
สีน้ำตาลเนี่ย
นี่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของเขา นะคะ แต่นี้ก็สมบูรณ์ทุกต้นเลยที่เห็นแล้วนี่เห็นไหมคะเหลืองติดมาทุกอัน